โนขอนำเสนอพื้นที่ตรงนี้นะคะ เน้นขายที่เลยค่ะทุกท่าน มาพร้อมแถมบ้านมือสองอยู่บนพื้นที่ให้ด้วยนะคะ 3 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองนะคะ เดินทางสะดวกสบายบรรยากาศดี เป็นสวนผลไม้นะคะ ได้ปลูกทุเรียน ได้นะคะ บรรยากาศบนพื้นที่คือร่มรื่นเลยนะคะทุกท่าน อยู่ติดถนนคอนกรีตด้วยค่ะ มีบ่อน้ำนะคะ ติดสปริงเกอร์ปลูกทุเรียนได้เลยค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองค่ะทุกท่าน ราคา 5,500,000 บาทค่ะ ที่ดิน 3 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา พร้อมแถมสิ่งปลูกสร้างให้นะคะ ลักษณะเบื้องต้นตามรูปนะคะ อยู่ห่างจากโลตัสโรบินสันโฮมโปรประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากนิคม 304 ประมาณ 30 กิโลเมตรนะคะ สนใจสามารถนัดชมแปลงจริงติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมไปดูแปลงจริงก่อนตัดสินใจนะคะ นัดล่วงหน้าด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ